ศาลต้าหลี เฮ้ย แต่เท้าตีแต่เท้าหัว แต่เท้าตีแต่เท้าหัว เกิดเรื่องที่ท่าเรือแล้วขอรับ ศาลต้าหลีทำคดีผู้ไม่เกี่ยวข้องรีบถอยออกไป
ใต้เท้าเมื่อคืนเรือของกรมชลประทานออกลาดตระเวนแล้วไม่กลับมาเมื่อเครื่องช่วยยามแล่นตามน้ำที่เข้ามาที่ท่าตัวเรือเสียหายรุนแรงแถมมีร่องรอยถูกเผาด้วย
มีผู้รอดชีวิตไหม
ไม่มีใครรอดขอรับ
ใต้เท้าเหลิงจี้เย่จากกรมชลประทานก็เพิ่งมาถึง
มามามาเออเฮ้ยมา
เราหนี
ช่วยกัน
ใต้เท้าเหลิงผู้นี้จะล่วงเกินไม่ได้ ใต้เท้าศพอยู่ตรงนี้หมดแล้วขอรับ
หน่วยลาดตระเวนกลางคืนของกรมชลประทานสามสิบกว่าชีวิต เจ้าบอกว่าอยู่ที่นี่หมดแล้วเหรอ
เจ้าหน้าที่สืบคดีศาลต้าหลี่ตีเรินเจียคารวะใต้เท้าเหลิง
พวกปิน คารวะใต้เท้าเหลิง หืม อืม อืม ไฟคลอกตายหรือ
คนเป็นจะไม่จนเป็นแบบนี้ได้หรือ
หืม เฮ้ย
คมดาบบิ่นชัดเจน แสดงว่าตอนที่เกิดเหตุมีการต่อสู้กัน บาดแผลที่ทำให้ถึงแก่ชีวิตอาจเกิดจากดาบ
โอ้ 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 ใต้เท้าตรงนี้ยังมีอีกศพขอรับ
หวังหยวนป้ายคำสั่งกรมชลประทานนครหลวงหวังหยวน
ศพหลังถูกไฟไหม้ยากจะตรวจพิสูจน์ได้ด้วยตานำศพกลับไปที่ศาลต้าหลี่ให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์
ช้าก่อน เหล่าตีมา ถ้าเรานำกลับไปตอนนี้ก็เท่ากับว่าเรารับเรื่องนะสิ ช่วงเวลาสำคัญแบบนี้ ถ้าอย่างไรรอหน่อยเถอะ
สืบคดีฆาตกรรมเดิมก็เป็นหน้าที่ของศาลต้าหลี่อยู่แล้วมัวแต่ห่วงหน้าพะวงหลังได้ถูกสงสัยว่าละเลยหน้าที่พอดี
แต่วันนี้
มีอะไร จะตัดสินใจไม่ได้เหรอ ถ้าศาลตาหลีพวกเจ้าทำคดีไม่ได้กรมชลประทานของข้ารับมาจัดการได้
หน้าที่ใครก็ของคนนั้นไม่ควรผลักภาระหน้าที่ให้ผู้อื่นเจียงอินเฉินจิน
ขอรับ
ขนศพกลับไปที่ศาลต้าหลี
ขอรับ เหล่าตี เหล่าตีเฮ้ยเหล่าตี เหล่าตีแต่เท้าเซินตัดสินว่าคดีนี้เป็นฝีมือของพวกโจรสลัดแล้วถ้าเลิกราดน้ำมันบนกองไฟได้แล้วคดีนี้รู้ไปถึงฮองเฮาแล้วแต่เท้าเซินกำลังรีบเข้าวังไปกราบทูล
โจรสลัดเหรอคดีนี้จุดสงสัยมากนักจะตัดสินใจว่าเป็นโจรสลัดได้ยังไง
เดี๋ยวสิเหล่าตีเหล่าตี
แต่เท้าเซิน แต่เท้าเซิน สามปีตั้งแต่เริ่มขุดคลองจนเสร็จแทบไม่มีโจรสลัดปรากฏตัวบัดนี้พิธีใกล้เข้ามากรมชลประทานตระเวนทั้งกลางวันกลางคืนคดีนี้จะเป็นฝีมือโจรสลัดไปได้อย่างไร
โจรสลัดเดิมทีก็ชั่วร้ายนัก การขุดคลองตัดเส้นทางหาเงินของพวกเราจะรับประกันได้หรือไม่ว่าเจ้าจะไม่เสี่ยงทำเรื่องนี้
แต่เท้า บาดแผลไม่ได้เกิดจากคมดาบความเสียหายของเรือก็ไม่เหมือนว่าเป็นฝีมือของมนุษย์
ฆาตกรเดิมทีก็ทำให้เราสับสน ตีเลนเจียอย่าคิดว่าท่านราชเสนาสนับสนุนเจ้าจะไม่ต้องกลัวอะไร ที่ศาลต้าหลี ข้าเป็นผู้ตัดสินทุกอย่าง หัวปิน
ขอรับ
ข้าให้เจ้าไปสืบความเคลื่อนไหวของโจรสลัดเทนั้นยังไม่ไปอีก
ขอรับ
ซานต้าลีทำคดีรวดเร็วจริงๆด้วย
โอ้ ใต้เท้าเลิง มาเยือนถึงที่ช่างใส่ใจยิ่งนัก
เรื่องนี้เกี่ยวพันถึงหลายสิบชีวิตของกรมชลประทานมาถามเรื่องคดี
<laughs>
ไม่สมควรเหรอ
อย่าเข้าใจผิดไป อย่าเข้าใจผิดไป
ถ้าได้เท้าเสินไม่รังเกียจข้าอยากจะร่วมสืบสวนด้วย เพราะผู้เคราะห์ร้ายคือคนของกรมชลประทาน
เช่นนั้นข้าก็ยินดีอย่างยิ่งถ้ามีเบาะแสมาแลกเปลี่ยนกันฮองเฮาเรียกเข้าเฝ้าด่วนข้าต้องขอตัวก่อน ตีเหลินเจีย ดูแลใต้เท้าเหลืองให้ดี
ครับ
ชันสูตร
ห้องชันสูตร
พิษหรือ
ตรงตามที่แต่เท้าคาดเดาไว้รอยแผลจากปลายดาบถูกไฟไหม้ยากจะสังเกตเห็นได้แต่หลังจากการชันสูตรแล้วพบว่าความลึกของปากแผลไม่ฆ่าชีวิตดังนั้นสาเหตุการตายที่แท้จริงน่าจะเป็นสิ่งนี้ ทาพิษไว้ที่คมดาบเป็นพิษร้ายแรงภายในเวลาอันสั้นทำให้อวัยวะภายในเป็นสีดำสรุปได้ว่าก่อนที่ถูกไฟไหม้ผู้ตายสิ้นลมไปนานแล้ว
ดูท่าไฟไหม้นี้ ทำเพื่อทำลายร่องรอยบนศพ
นี่คือพิษอะไร
ไม่เคยเจอมาก่อนขอรับอภัยด้วยที่ข้าน้อยโง่เขลาไม่สามารถแยกแยะได้ว่าเป็นพิษอะไรขอข้าน้อยไปถามที่สำนักหมอหลวงก่อน
แล้วแขนขาที่ขาดเป็นเพราะเหตุใด
เรียนใต้เท้าแขนขาที่ขาดไม่ได้เกิดจากดาบดูจากปากแผลและรอยตัดคล้ายกับฝีมือของสัตว์ร้ายมากกว่า ใต้เท้าตี ใต้เท้าตีใต้เท้าเสินกลับมาแล้ว กำลังฮะ
ใต้เท้าหนึ่งถ้ามีความคืบหน้าข้าน้อยจะส่งคนไปรายงานให้ทราบ เชิญ สารต้าลีถูกเจ้าทำขายหน้าหมดแล้ว ใต้เท้าเซิน เมื่อครู่รีบร้อนสืบคดีเกินไปจึงได้ล่วงเกินใต้เท้าโปรดอภัยด้วย
ทำไม คิดได้แล้วหรือ
ข้าเดาว่าใต้เท้าสืบเรื่องโจรสลัดเพราะไม่อยากแหวกหญ้าให้งูตื่น
มีหน้าราชเลขาเหยียนถึงได้ให้ความสำคัญนักฉลาดอย่างที่ว่าจริงๆ <laughs> ในช่วงพิธียังกล้าก่อคดี ข้าเอง ก็คิดว่าไม่ใช่ คนธรรมดาทั่วไปแน่
ความหมายของใต้เท้าคือ
ตีเลนเจียเจ้าจำไว้ให้ดี ขี้คลายคดีสำคัญอันดับหนึ่งไม่ว่าใครก็น่าสงสัย ในราชสำนักมักจะพูดว่าเหลิงจี้เย่มีวันนี้ได้เพราะพระบิดาที่เป็นขุนนางเก่าแก่ มีหลายคนไม่พอใจ ถ้าเหลิงจี้เย่ต้องการการเลื่อนขั้น สร้างความดีความชอบคลี่คลายคดีก่อนถึงวันพิธี ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้
ข้าอยากจะร่วมสืบสวนด้วย
แบบนี้ก็แสดงว่าใต้เท้าเหลิงมีจุดประสงค์อื่น
มีแรงจูงใจก็มีความน่าสงสัย
ถ้าเป็นเช่นนี้
พูดมาได้เลย
ฮองเฮากับเหล่าขุนนางที่คัดค้านนางต่อสู้แข่งแย่งกันมานานแล้วไม่ว่าใครก็มีแรงจูงใจกันทั้งนั้น ส่วนฮองเฮาก็สร้างผลงานมาหลายครั้งแต่กลับเอาชนะใจผู้คนไม่ได้บางทีนางคิดที่จะใช้เรื่องนี้ขุดรากถอนโคนผู้ที่ต่อต้านส่วนเหล่าขุนนางที่คัดค้านก็อยากใช้เรื่องนี้ขู่ให้นางกลัว
เจ้ารู้แค่ว่ารั่วหยาง มีแต่คนอยากเป็นใหญ่ ก็เพราะความคิดอคติแบบนี้ควบคุมเอาไว้ทำให้เจ้าไม่สามารถเผชิญหน้าได้อย่างมีเหตุผล ถ้าเรื่องนี้เป็นฝีมือของราชสำนักจริงๆเดินผิดก้าวเดียว หัวก็อาจหลุดออกจากบาได้
ข้าน้อยเข้าใจ
การคุ้มกันที่ปลอดภัยเป็นเรื่องเร่งด่วนข้าก็แยกร่างไม่ได้ คดีนี้เจ้าระวังตัวเอาไว้หน่อยนะ
ครับ
เอ้ยตีเหลินเจียถ้าเจ้าขี้คลายคดีนี้ได้ เช่นนั้นตำแหน่งของข้าจะก็นั่งแทนได้เลย ตามที่ข้าดูเจ้าน่าสงสัยที่สุด
นั่นใคร
ทำไมกลายเป็นแบบนี้ได้
เมื่อคืนฟ้าผ่าเสียงดังสัตว์ประหลาดน้ำไม่ฟังคำสั่ง ไปชนเรือของกรมชลประทานเข้าพอดีเลยใช้แผนการไม่เอาไหนหนีข้า
อืม อย่าทำให้ศาลต้าหลีเข้ามายุ่งด้วย ต้องหาวิธีแก้ไข ถ้าวิธีจัดขึ้นไม่ได้ตามกำหนดเวลาไว้ ที่พวกเราทำก็จะล้มเหลวทั้งหมด
วางใจได้ทุกอย่างเตรียมพร้อมหมดแล้วขอรับ
ตุ้นเหยียนหรือ
ตีเหลินเจีย
มาทำลับๆล่อๆกลางดึกมีจุดประสงค์อะไร
แต่เท้าเข้าใจผิดแล้วเขาเคยทำงานกับข้าที่ปิงโจว
และอย่างไร
ใต้เท้าหลิง พวกเราเคยพบกันมาก่อน หัวหน้ากรมชลประทานนครหลวงหวังหยวน เคยเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาในกองทัพข้า
รักษาตัวด้วย ใต้เท้าลิง
กรมชลประทานนครหลวงหากไม่ใช่เขา ข้ายังอาจเร่ร่อนอยู่กลางถนน วันนี้ได้ยินว่าเกิดเรื่องกับเรือของกรมชลประทาน ทราบว่าหวังหยวนประสบภัย ข้าจึงมาดูว่าจะมีเบาะแสอะไรหรือไม่ ครั้นจากกันที่ปิงโจ ก็ผ่านมาสามปีแล้ว
เมื่อได้พบกันอีกครั้ง กลับอยู่ในสภาพการเช่นนี้
หากเป็นท่าน น่าจะหาตัวฆาตกรได้
แต่เท้าหลิง นี่ถ้าเป็นของที่อยู่บนตัวฆาตกรเป็นไปได้มากว่าจะเป็นพิษ
อืมให้เชิญเจ้าค่ะ <laughs> วิเอ๋อดูแลแขกท่านนี้ให้ดีนะ วันนี้นายท่านมีความสุขหรือไม่เจ้าค่ะ
เห็นแล้วแบบว่าสายตาข้ามันดึงดูด
เอาให้เต็มที่เลยนะเจ้าค่ะ
ไม่ชายตามองอื่นเลยจ้ะน้องเอ้ย สนใจ
<laughs> เชิญเลยเจ้าค่ะเชิญเลย
ต่อกับพี่ไหม
หนูลักฟัง
ไม่ทราบทั้งสามท่านต้องการถามเรื่องอะไรหรือ
พวกเราอยากรู้ที่มาของตรานี้
เหอ ใต้เท้าคือคนของราชสำนักหรือ
ในเมื่อรู้ว่าเราคือคนของราชสำนัก แล้วยังจะพูดพร่ำอะไรอีก
<laughs> ใต้เท้าคงไม่ทราบ ข้าน้อยไม่ตอบเรื่องช่วงชิงอำนาจในราชสำนักหรอก
เจ้ากล้าเห็นพวกเราเป็นตัวตลกเหรอ
พูดเช่นนี้ ตรานี้เกี่ยวข้องกับราชสำนักหรือ
ถ้าใต้เท้าแค่ต้องการยืนยันเรื่องนี้ค่อยเดินไม่ส่ง
ไม่ดื่มสุราคารวะจะดื่มสุราลงทัณฑ์ข้าจะรู้ว่าเจ้าจะพูดหรือไม่พูด
หืม
ใต้เท้าท่านนี้ อารมณ์ร้อนเสียจริง
ในเมื่อรู้ว่าพวกเราคือคนของราชสำนักไม่กลัวว่าพวกเราจะถล่มที่นี่หรือ
ใต้เท้าลงมือยั้งไมตรีด้วย ข้าน้อยก็แค่หยั่งเชิงดูเท่านั้นเกิดมีคนอาจหาญเทียมฟ้าแอบอ้างมาขุนนางราชสำนักแล้ว
พูดมาเถอะ
อืม ตราอันนี้ ใต้เท้าต้องการทราบจริงๆเหรอ
ใช่
แต่ข้าน้อยกลัว ว่าใต้เท้าจะนำภัยมาถึงตัว ใต้เท้าท่านดูสิ ภัยมาแล้ว
จวนอ๋องหวาย
แต่ข้าน้อยกลัว ว่าใต้เท้าจะนำภัยมาถึงตัว
สิบสองเจีย